Tinggi layang tinggi, mata layang hari.
Yang hari tinggi layang tinggi
Tinggi layang tinggi, mata layang hari.
matahari
Tinggi lah saya kai,
tinggi
tinggi lah saya kai, yari dua layang yari.
yari
Tinggi lah saya kai, yari dua layang yari.
yang yari Berapa yang jauh pulau layang kawi, berapa yang jauh pulau yang kawi, burunglah terbang, burunglah terbang, hari balik yang hari, burunglah hari balik yang hari.
Lengang, lengang kangkung, kangkung tepi paya. Lengang, lengang kangkung, kangkung tepi paya. Balik lama ya bong,
Balik
lama ya bong, saya makan nasi saya. Balik lama ya bong, saya makan nasi saya.
nasi saja pula lupa.
ที่นี่คือหมู่เกาะอดังราวี จังหวัดสตูล และเด็กๆนักเรียนตัวน้อยที่กำลังเพลิดเพลินไปกับความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลแห่งนี้ คือลูกหลานชาวอุลักลาโวย ชาติพันธุ์ชาวเลแห่งแดนใต้ วันนี้ครูผู้มีเลือดเนื้อเชื้อไขของชาวอุลักลาโวยกำลังพาเด็กๆออกตามหาชิ้นส่วนรากเหง้าของชาวอุลักลาโวยที่กำลังจะหายไป จะเป็นอะไรนั้นตามเด็กๆไปดูกันเลยครับ
ลูกมันก็จะอยู่ตรงนั้น อ่ะแพนด้าหักไม้ใหม่นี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 ่รอยต้นมันเนาะ
ครูครับครูครับสิ่งที่เด็กๆกำลังขุดหาหน้าตามันคล้ายมันฝรั่งคือลูกอะไรเหรอครับแล้วเอาไปทำอะไรด้วยครับ
อ่ะลองดู ตอนนี้ค่ะเราก็ พาเด็กๆมาเรียนรู้นะคะการผลิตแป้งตุยอนะคะก็คือเริ่มจากกระบวนการ ของการเก็บเกี่ยวพืชนะคะก็คือพืชตุยอนะคะซึ่งภาษาไทยก็จะเรียกว่าเท้ายายม่อมนะคะก็เด็ก มาเรียนรู้ในพื้นที่จริงสถานที่จริงแล้วก็ได้ปฏิบัติจริงค่ะ
อ๋อมันคือหัวของต้นเท้ายายม่อมที่เอาไปทำแป้งเท้ายายม่อม ส่วนประกอบสำคัญในการทำขนมนั่นเองเอแล้วชาวอุลักลาโวยเนี่ยนำแป้งนี้ไปทำขนมอะไรกันครับ
ขนมปอมปอมค่ะ
โอ้โหชื่อน่ากินมากเลยอ่ะ ขนมปอมปอมต้องใส่อะไรบ้างครับยาย
เอ่อมะพร้าว มะพร้าวแก่แล้วก็ใส่น้ำตาล ลงไปด้วย
แบบนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลยครับ
อร่อย
แหมจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปชมและไปชิมขนมปอมปอมของชาวอุลักลาโว้ยกันนะครับ แต่ก่อนชิมและชมไปถามเด็กๆกันสักหน่อยว่าพวกเขาเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างที่ได้ออกมาตามหาวัตถุดิบในการทำขนมของพวกเขา
ชอบค่ะ ได้แบบไปประจนภัยแล้วก็หาของป่าพวกผลไม้ป่า อะไรยังไงอย่างนั้น
พี่เห็นน้องบีคุณเก่งมากเลยเนี่ยพอจะบอกได้ไหมครับว่ามีเคล็ดลับในการขุดต้นตูยอยังไงบ้าง
ตอนแรกก็ขึ้นเรือไปเกาะอดัง พอตอนที่สองถึงฝั่งแล้วก็มุ่งหน้าเข้าป่าเลย แล้วก็จะเจอต้นไม้ รูปร่างเหมือนต้นมะละกอ แล้วก็ใบใบมันจะออกแบบซีกๆหน่อย แล้วก็ขูด ขูดแถบๆอย่าเข้าใกล้ต้นมันมาก เดี๋ยวลูกมันจะ แตก แล้วก็แบบ มันจะใช้ไม่ได้
ขอบคุณที่แบ่งปันเคล็ดลับดีๆกันนะครับน้องมินนี่ล่ะครับรู้จักต้นตุยอมมาก่อนไหม
หนูไม่เคยเห็นลูกตุยอเลยค่ะ นี่คือครั้งแรกที่หนูเห็น ตอนหนูคิดแรก ๆ ว่าตอนครูแสงสมจะพาไปขุดลูกตุยอ หนูคิดแต่แรก ๆ นะ ที่ว่ามันอยู่น่าจะอยู่ริมชายหาด และขุดง่ายไม่อะไรง่าย แล้วก็พอหนูได้ไปดูจริง ๆ แล้วมันก็ก็ถือว่ายากอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่ายากมาก
อ้าวแล้วมินนี่สนุกไหมครับ
ตอนไปขุดใช่ไหมพี่มันสนุก แล้วก็ตอนแรก ๆ ไปถึงที่พี่ถามว่าเหนื่อยไม่เหนื่อย แล้วพอได้ไปขุดก็ ดีใจที่ครูพาไป หนูไม่อยากกลับ <laughs>
เอาชอบขนาดนั้นเลย
เห็นต้นมันหลายต้นเยอะแล้วก็อยากขุดเพิ่มให้มาทำแป้งได้เยอะขึ้นค่ะ แล้วก็ไม่อยากให้สูญเสียไปจากเกาะ
มาที่มือขุดอีกคนน้องวีย่าครับสนุกจนไม่อยากกลับบ้านเหมือนเพื่อนไหม
ดี แล้วก็ พอ มาถึงก็ไม่อยากกลับเลย เพราะมันสนุกแล้วก็ได้ความรู้ด้วยว่า ลูกตูยอนี่จะเอาไปทำเป็นแป้งก็มาทำเป็นขนมได้
กิจกรรมที่ครูแสงโสมจัดให้เด็กๆถูกอกถูกใจเด็กๆมากเลยนะครับครูครับจริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่ออะไรครับ
ความคาดหวังแรกคือเด็กเรียนรู้อดีต คือเรียนรู้วิถีชีวิต เรียนรู้อาหารพื้นบ้านชาวเลในสมัยอดีตว่ามีอาหารอะไรบ้างที่คนในอดีตที่เขาได้ทำเมื่อก่อนไม่ได้สะดวกสบายไม่ได้มีแป้งขายเหมือนในสมัยนี้สมัยก่อนทำไมเขาอยู่ได้ เขาก็เนี่ย เข้าป่าไปขุดตุยอแล้วมาผ่านกระบวนการผลิต และกว่าจะได้เป็นขนมปอมปอมที่เขาได้กินตุยอแต่เดิมเนี่ยเป็นพืชในชุมชนในท้องถิ่นที่เกาะหลีเป๊ะ มีเยอะมากไม่จำเป็นต้องปลูกเพราะว่าเขาเกิดขึ้นตามธรรมชาติเพราะเขาเป็นพืช ในท้องถิ่นแต่ปัจจุบันเนี่ยในพืชในท้องถิ่นมันมันหมดไปเพราะว่าสิ่งปลูกสร้างมันเยอะขึ้น ก็เลยพาเด็กๆเนี่ยย้อนอดีตก็คือไปเรียนรู้อดีต ที่เราเคย จะต้องไปขุด ตุยอนะคะซึ่ง เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเด็ก ซึ่งหลักสูตรเนี้ยวิชาเนี้ยตุยอก็คือเป็นอยู่ในสาระของอาหารพื้นบ้านชาวเล
ถึงเวลาที่เราจะได้รู้จักกรรมวิธีในการทำขนมปอมปอมกันแล้วนะครับงานนี้ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าคุณยายสุทิศปราชญ์ชาวบ้านท่านนี้แล้วยายครับกว่าจะมาเป็นขนมปอมปอมได้เนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรบ้างครับ
มีที่มาก็ เมื่อสมัยปู่ย่าตายายค่ะบรรพบุรุษของ ชาวเล ชาติพันธุ์ชาวเลอุรักลาโวยค่ะ รู้สึกขึ้นมาก็พ่อแม่ได้ทำ ขนมปอมๆนี่ค่ะให้กิน แล้วก็ที่ทำมาก็ทำจากแป้ง ตุยอนี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าแป้งตุยอ ทีนี้ขั้นตอนแล้วก็มามาปอกปอกแล้วก็แช่น้ำเค็มแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็มาขูดขูดขูดเสร็จแล้วก็ใส่ในเปลแล้วก็ให้ แป้งออกมาแล้วก็จะเอาแป้งนั้น ไปล้างน้ำสะอาดสามครั้งค่ะถึงจะได้แป้งที่สะอาดแล้วก็ขาวตากแดดแล้วก็จะขาวสะอาดแล้วก็เอาไว้ได้เป็นปีค่ะ
โอ้โหนี่แค่วิธีทำแป้งตุยอนะครับแต่เมื่อวันนี้เด็กๆเขาได้มาเรียนรู้การทำขนมปอมๆกันไปแล้วต้องบอกได้แน่ๆว่าขั้นตอนต่อไปคืออะไร
ตอนแรกก็เอาแป้งของลูกตูยอเอามาผสมกับมะพร้าวแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือมะพร้าวต้องเยอะต้องเยอะกว่าแป้งแล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำเยอะ ก็น้ำมะพร้าวก็ไม่ต้องเยอะ แล้วก็เอามาคนคนคน พอคนเสร็จแล้วก็ เอาน้ำมันมาทาแบบไม่ต้องใส่เอาทาที่กระทะพอกระทะร้อนแล้วก็เอามาใส่ได้เลยก็ ก็รอให้มันสุกก็เอามากินได้
น้องบีครับลองอธิบายทั้งรสชาติและเนื้อสัมผัสของขนมปอมปอมให้ผู้ชมชาวคุกครูจานเจ๋งได้ฟินไปด้วยสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
พอกินแล้ว รสมะพร้าวจะขึ้นมาก่อนเลยเพราะเขาจะใส่มะพร้าวเยอะกว่าแป้งแล้วก็น้ำตาลแล้วก็เกลือมันร้อนๆแข็งๆหนึบๆเหนียวๆอร่อย
สุดท้ายแล้วยายสุทิศหรือยายสุทิศของเด็กๆได้มาให้ความรู้กับลูกหลานชาวอุลักลาโวยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจรู้สึกภูมิใจที่ได้มีผู้นำบนเกาะนี้ได้สอนให้ให้ความรู้กับเด็กๆเด็กๆจะได้สืบสานกันต่อไปค่ะหัดทำนู่นทำนี่ให้ ได้ความรู้
คือเด็กบอกว่าอยากจะเอาพืชเนี่ยมาปลูกก็คือแสดงว่าในจุดเนี้ยคือเด็กได้เรียนรู้ในอดีต และเขาก็อยาก ปฏิบัติในปัจจุบันก็คือเอาตุยอมาปลูกแล้วอนาคต เขาก็ จะต้องปลูกแล้วปลูกอย่างไรแล้วจะจะทำอย่างไรถึงจะได้แป้งคือเขาก็ได้เรียนรู้กระบวนการผลิตแป้งแล้ว ส่วนในอนาคตเนี่ย เขาก็จะต้องคิดว่า จะต้องแปรรูปผลิตภัณฑ์ แปรรูปอาหารพื้นบ้านของชาวเลก็ไปขายไปสาธิตตามงานต่างๆที่กรุงเทพก็ได้รับความสนใจเยอะมากแต่ว่าก็คือในตัวตรงนี้มันเป็นเอ่อเป็นโครงการนำร่อง เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับตัวเด็กเขาซึ่งในอนาคตเนี่ยคือ สิ่งออนไลน์หรือการแปรรูปของเก่ามาเป็นสิ่งใหม่ที่แบบน่าสนใจเนี่ยคือเด็กเขาก็จะนำภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของตัวเอง มาเพื่อสืบสานต่อ
อัตลักษณ์อันโดดเด่นของชาวอุลักลาโวยไม่ได้มีแค่อาหารชาวเลนะครับแต่ยังมีศิลปะการแสดงที่เราได้เห็นกันไปตอนต้นรายการนั่นคือรองเงง คุณผู้ชมครับจริงๆแล้วรองเงงของเกาะหลีเป๊ะเคยสูญหายไปแล้วแต่ฟื้นคืนมาได้เพราะการผลักดันของครูแสงโสมนี่แหละครับ
เพื่อที่จะฟื้นฟู ให้ ศิลปะการแสดงรองเงงของเกาะลีเป๊ะที่เป็นอัตลักษณ์ของเกาะลีเป๊ะเนี่ย ที่มันตายไปแล้วนะ คือตายแบบ เกือบสิบปีอ่ะ ตั้งแต่นักสีไวโอลินเสียชีวิตไปก็คือตายไปเกือบสิบปีตายไปแล้วก็เลยมาฟื้นฟูใหม่ก็เลยเขียนโครงการร่วมกับเด็กๆแล้วก็ ทางคณะครู ก็เลยแบบช่วยกันเขียนโครงการเพื่อของงบประมาณจากศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรที่เป็นองค์การมหาชนมา เพื่อที่จะฟื้นฟูให้รองเงงของเกาะลีเป๊ะเนี่ย ฟื้นชีวิตขึ้นมาจนเกิดเป็นวงดนตรีที่มีในวันนี้ ศิลปะการแสดงรองเงงเนี่ย มันเป็นวิถีชีวิตโดยผ่านดนตรีในปัจจุบันเนี่ยเขามักจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะเป็นอัตลักษณ์ของ ชาติพันธุ์ชาวเลผ่านดนตรี คุณครูก็จะสร้างนักรำนักร้องจะสร้างตลอดสร้างตั้งแต่ตัวเองรับมาก็จะสร้างจนเด็กจบไป สร้างกลับมาเด็กจบไป คือเราปลูกฝังเด็กทุกรุ่น ทุกรุ่น ทุกรุ่น คือต้องการให้ทุกคนได้ ปฏิบัติสืบทอดได้ ถ้าวงนี้ดับหายไปก็จะมีวงสำรอง ช่วงที่ฟื้นฟูเนี่ยใช้ระยะเวลาสองปี กว่าจะได้ตั้งวงแบบนี้ ค่ะ คือภูมิใจที่สุด ที่ได้ฟื้นรองเงงที่ตายไปแล้วอ่ะ คือมันมีชีวิตณตอนนี้
ในฐานะที่น้องนางรำที่มาแสดงให้เห็นถึงความสวยงามของรองเงงชาวเกาะหลีเป๊ะแล้ว น้องๆชอบรองเงงกันไหมครับ
ลายางอีเป ปุลาวลายางอาดังปุลาวลายางบะตงปุลาวลายาง
ชอบค่ะ เพราะมันเป็นจังหวะ มันไม่เหมือนของที่อื่น มันเป็นโดยเฉพาะของชาวเลรักละโวย หรือชาวเลเกาะสิเรบุโหลนแบบนี้มันไม่เหมือนที่อื่น มันเป็นเฉพาะชาวเกาะ ก็อยากอนุรักษ์ไว้ค่ะสืบก็อยากจะสืบทอดต่อมาเรื่อยๆ จนถึง รุ่นน้องๆที่กำลังจะ มารำ
เป็นคำตอบที่ครูและชาวอุลักลาโวยทุกคนต้องภูมิใจแน่ๆเลยครับมาที่น้องพิซซ่ากันบ้างข้อดีของการเรียนอัตลักษณ์ของชาวเลโดยเฉพาะรองเงงคืออะไรครับ
ก็สนุกดีค่ะ ได้เรียนรู้เพิ่มเติม ก็ได้รำได้ร้องเพลงแล้วก็ได้ทำสิ่งใหม่ ๆ ที่ยังไม่เคยได้ทำก็อย่างเช่น ตีกลองเล่นไวโอลิน ร้องเพลงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากบอกอะไรกับครูที่ถ่ายทอดรองเงงให้กับเราไหมครับ
อย่างแรกเลยก็ขอขอบคุณค่ะที่แบบได้มีโอกาสมาสอนพวกหนู ก็คือถ้าสมมติว่าไม่มีโอกาสมาสอนพวกหนูก็ คงไม่รู้อะไรเกี่ยวแบบนี้เลย
เกาะหลีเป๊ะนับเป็นเกาะยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ สิ่งที่ตามมาคือทั้งรีสอร์ทร้านค้าผับบาร์เริ่มมาลุกล้ำ กลืนกินอัตลักษณ์ของชาวอุลักลาโวยให้ค่อยๆเลือนหายไปทุกวัน ครูทวีศักดิ์ในฐานะที่ครูอยู่เกาะหลีเป๊ะมานานครูเห็นด้วยไหมครับกับการมีหลักสูตรท้องถิ่นเพื่อให้เด็กรุ่นใหม่สืบทอดอัตลักษณ์ของบรรพบุรุษเอาไว้
ในจุดนี้ก็คือเห็นด้วยเป็นอย่างมากครับ เพราะว่า ใน วิถีของชาวอุรักลาโวยนั้นก็ มันเป็นมีต้นกำเนิดมาจากหลักสูตรท้องถิ่นนะครับของสปช.เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็ได้พัฒนามาจนเป็นหลักสูตรจนถึงปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างในตัวของ บทเรียนต่างๆนะครับจนมาถึงในยุคของที่มีการปรับปรุงแล้วแล้วก็ใช้พัฒนาในด้านจัดการเรียนการสอนของเรียนบ้านเกาะหลีเป๊ะจนถึงณตอนนี้ครับก็เห็นด้วยทุกประการเพราะว่าในตัว ในตัวหลักสูตรนั้นจะสอดคล้องกับ หนึ่งก็คือนโยบายของสพฐด้วยนะครับเกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์นะครับแล้วก็ลงมาที่ตัวเด็กเองเพราะได้เรียนรู้ในสิ่งที่เขาเป็นในสิ่งที่เขามีนะครับในสิ่งที่เป็นตัวตนของเขาอย่างแท้จริงซึ่งเราได้มาพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็คือในตัวหลักสูตรให้เหมาะสมยิ่งขึ้นกับสภาวะในสังคมปัจจุบันซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงไปทุกขณะทุกวินาทีนะครับเพื่อไม่ให้ ล้าหลังแล้วก็ปรับปรุงให้หลักสูตรต่างๆนี้ทันสมัยอยู่เสมอสามารถที่จะเชื่อมโยงกับหลักสูตรอื่นๆได้เป็นอย่างดีนะครับในส่วนที่สพฐเองได้เป็นตัวกำหนดมานะครับตรงนั้นนะครับ
กลับมาที่เหล่านักเรียนตัวน้อยของเรากันบ้าง ชอบไหมครับที่คุณครูเนี่ยพาเราไปย้อนอดีตไปเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา
หนูชอบตั้งแต่เล็กๆแล้วค่ะเพราะว่าตอนเด็กๆพ่อแม่ก็พาไปหาหอยหาปูแถวๆตามทะเล แล้วก็หลังจากนั้นก็ชอบมาตลอดแล้วก็ได้สืบสานว่ารองรองเงงด้วยค่ะหนูรำตั้งแต่เล็กๆแล้วค่ะ
ชอบค่ะเพราะได้เรียนรู้ภาษาเกาะแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องอาชีพว่าภาษาเกาะไอ้ว่าคนเกาะเขาทำยังไงบ้าง
ชอบแบบครูแสงโสมชอบพาไปทำขนมพื้นบ้านพื้นถิ่นแล้วก็ทำพวก กับข้าวอะไรแบบนี้ขอบคุณแยะที่ทำให้เรารู้จักขนมสิ่งต่างๆแล้วก็โตขึ้นจะทำให้แยะภูมิใจ
ที่ขาดไม่ได้สำหรับหลักสูตรท้องถิ่นก็คือปราชญ์ชาวบ้านที่คอยมาให้ความรู้ปลูกฝังให้เด็กรุ่นใหม่รู้รักอัตลักษณ์ของชาวเลอุลักลาโวย ต้องมาสอนเด็กๆแบบนี้เนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
ก็เราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่ว่ายังอย่างน้อยชาวเลอุลักลาโว้ยเกาะลีเป๊ะจังหวัดสตูลเนี่ย เรายังมีคุณครูคนหนึ่งและก็มันเป็นตัวแทน ในชุมชนเราคือ ครูได้พยายามอนุรักษ์วัฒนธรรม วิถีชีวิตของชุมชนเราดั้งเดิมและก็พยายามทำให้ สอนเด็กๆมีศูนย์เรียนรู้ทำขนมและก็ ลำลองเงงวัฒนธรรมของชาวเลเราค่ะแล้วก็ ไม่อยากให้สูญหายจาก ชาวเลอุลักลาโว้ย เป็นคนดั้งเดิมค่ะ
ผมรู้มาว่าจริงๆแล้วเนี่ยครูแสงโสมไม่ได้อยากจะเป็นครูตั้งแต่แรกแต่เหมือนชะตาชีวิตลิขิตขีดเขียนให้กลับมาเป็นครูที่บ้านเกิดของตัวเอง ครูครับครูแสงโสมในวันนั้นกับครูแสงโสมในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ
จากที่เราไม่ได้คาดหวังคือเราไม่ไม่เอาเลยอาชีพครูแบบรู้สึกว่ายากรู้สึกว่าวุ่นวายรู้สึกว่ายากมากแต่กลับกลายว่า เอ๊ะ แล้วพอเราได้มาเป็นเนี่ย แล้วทำไมเราขาดความเป็นครูไม่ได้ <laughs> มันเหมือนกับว่า ก็โดนโดนปลูกฝังคือยิ่งสอนก็ยิ่งแบบรู้สึกว่าเอ่อ ตัวเองขาดความเป็นครูไม่ได้ต้องเป็นครูตลอดเวลาเนี่ยค่ะแต่ว่าเป็นครูในแต่ก็ยังแบบ ยังอยู่กับพี่น้องในแบบชาติพันธุ์ชาวเลเหมือนเดิม
กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะครับดังนั้นแล้วมามอบกำลังใจให้ครูแสงโสมกัน
ไม่ว่าวิถีชีวิต ความเป็นตัวตนของตัวเองจะได้รับผลกระทบอย่างไร ก็ยังมั่นใจในความเป็นอุรักลาโว้ยของชาวหลีเป๊ะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนั้นเป็นสิ่งที่ดีและก็ยังเชื่อมั่นว่าคุณครูแสงโสมยัง ทำต่อไปได้นะครับเพราะว่าเพื่อนครูทั้งหมดที่โรงเรียนบ้านเกาะหลีเป๊ะนี้ให้กำลังใจและก็สามารถที่เติมเต็มให้ซึ่งกันและกันนะครับช่วย support นะครับช่วยเป็นกำลังใจช่วย ให้ความช่วยเหลือต่างๆซึ่งเป็นโรงเรียนเดียวที่เราอยู่กันอย่างเป็นพี่เป็นน้องช่วยเหลือให้สอดประสานเพื่อให้ภารกิจของอัตลักษณ์ชาวเลได้สืบสานต่อไป
อย่างนั้นก็อยากบอกให้คุณครูอยู่กับ ชุมชนและก็พัฒนาให้เพราะเราฐานะที่ตอนนี้ แม่ก็เป็นกรรมการสถานศึกษาคนหนึ่งด้วยแล้วก็ ก็เห็นด้วยกับคุณครูทุกอย่างที่ได้มี คุณครูยังอยู่เคียงข้างกับชุมชนเราและก็ พยายามแบบให้เด็กๆรักษา วัฒนธรรมอัตลักษณ์ของตัวเองและก็ทำขนมทุกอย่าง และก็ได้สืบทอดต่อไปค่ะ
ก็รู้สึกดีใจรู้สึกชอบแกค่ะ ชอบที่ว่าแกได้ ไปเรียนมาได้ความรู้แล้วก็ได้มา สอนลูกหลานต่อแล้วก็คอยมีอะไรก็มีกิจกรรมอะไรก็จะบอกพวกป้าๆนี่ก็มา ช่วยสอนพวกเด็กรุ่นหลังเด็กนักเรียนค่ะอยากบอกให้ ให้กำลังใจแกแล้วก็รู้สึกว่ารักแกแล้วก็ชอบแกค่ะ
สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจ เพื่อให้สอนเด็กนักเรียนที่กำลังเข้ามาเรียนต่อๆไปค่ะ
ขอบคุณที่ครูแสงโสมสอนหนูตั้งแต่อนุบาลจนมาถึง ตอนนี้ ก็ ได้ความรู้ภาษาเกาะมากมายแล้วก็ได้เรียนรู้กัน แบบออกหาปลาอะไรแบบนี้ก็ขอบคุณครูแสงโสมมากๆนะคะ
ก็ขอขอบคุณค่ะที่ได้สอนพวกหนู
ผมรักครูครูแสงโสมเหมือนแม่คนที่สองเลย
ครูก็ครูก็เหมือนพ่อแม่เราแต่ว่าเราก็ชอบอย่างหนึ่งก็คือครูให้ความรู้เราเยอะ แล้วก็มีความรู้ติดตัวต่อไปก็มาทำงานได้ ขอขอบคุณครูแสงโสมที่ เลี้ยงเอ้ยเลี้ยงที่สอนมาแต่เล็กอนุบาลจนป สี่ ครูก็ยังสอนอยู่ก็ รักครูแสงโสม
พวกเราขอเป็นอีกกำลังใจให้กับครูแสงโสมและชาวอุลักลาโวยเกาะหลีเป๊ะกันทุกคนนะครับก่อนจะจากกันมีอะไรที่ค้างในใจที่ครูเนี่ยอยากจะบอกอยากจะพูดกันไหมครับเชิญเลยครับครู
จริงๆแล้ว หลักสูตรอัตลักษณ์ชาวเล ในโรงเรียนแห่งนี้โรงเรียนบ้านเกาะหลีเป๊ะเนี่ย คือไม่ใช่เฉพาะครูที่สร้าง ทุกคนร่วมกันสร้างทั้งครูทั้งผอ.โรงเรียนทั้งเพื่อนครูทุกคนและก็เด็กนักเรียนและก็ชุมชนนะคะ ร่วมกันสร้าง ขึ้นมาแล้วก็ ร่วมกัน สืบสาน มันก็เลยทำให้ โรงเรียนบ้านเกาะหลีเป๊ะหรือชาติพันธุ์ชาวเลอุรักลาโว้ยที่อยู่เกาะหลีเป๊ะเนี่ย เขารักและก็ภูมิใจในตัวตนความเป็นอัตลักษณ์ชาวเลก็อยากให้หลายๆโรงเรียนร่วมกัน ค้นหาทำอย่างไรก็ได้ที่ให้การศึกษาของเด็กเนี่ยไม่ทิ้งชุมชน ไม่ทิ้งพื้นที่ การที่ เราดึงเด็ก มาศึกษาอ่ะรู้แหละต้องเรียนรู้ภาษาไทยเรียนรู้คณิตศาสตร์พื้นฐานเรียนรู้ภาษาอังกฤษพื้นฐานเรียนรู้วิทยาศาสตร์พื้นฐานแต่มันก็ต้องมีสาระ ที่เกี่ยวกับท้องถิ่นด้วย เราดึงเยาวชนมาเรียนรู้สาระหลักแล้ว เราต้องดึงเยาวชน มาเรียนรู้สาระชุมชนเพื่อคืนเขากลับให้กับชุมชนด้วย ตรงนี้ค่ะ อยากจะฝากให้วงการการศึกษาให้ให้ทำตรงนี้ด้วยค่ะ
ครูดีมากๆ
ขอบคุณค่ะ
รักครูแสงโสมนะครับ
สู้ๆนะคะ รักครูแสงโสม
ครูครูจารย์เจ๋งหลีเป๊ะ
แล้วพบกันใหม่ในครูครูจารย์เจ๋งตอนต่อไปนะครับ
ครูเกิดมาเป็นครูต้องรู้สภาวิชาสอนศิษย์ให้มีปัญญาสมใจ ครูเกิดมาเป็นครูความรู้ที่สั่งสมมาประยุกต์เป็นเคล็ดวิชาทั่วไทย จะยากลำบากห หนทางที่อยู่ครูก็จะสู้ไม่หนีไกล หัวใจที่เปี่ยมพลังนักสู้ใจยังคงอยู่ตลอดไป เจ๋งในวิชาการ เจ๋งในวิธีการ เจ๋งวิทยาการ เจ๋งในอุดมการณ์ คู่ครูจานเจ๋ง